ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครจึงต้องระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติด เพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่เกิดขึ้น ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่อาจจะ คนร้ายอาจจะนำไปใช้ในการกระทำผิด ในการตรวจค้นสถานบริการ
การตำรวจและอาสาสมัคร เพื่อร่วมปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพ
เรียนท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร ท่านรองผู้การ ท่านหัวหน้าสถานีตำรวจ เพื่อน ให้การที่มาร่วมปล่อยแถวกวาดล้างในวันนี้ ทั้งที่เป็นข้าราชการตำรวจ พี่น้องทหารจากค่ายกำแพงเพชร พี่น้องเหยี่ยวเวหา พี่น้องตชตแล้วก็อปพลทุกท่านครับ นะครับ เรื่องแรกก็คือ อาการที่พวกเราจะต้องมีความระมัดระวัง ครับ มีการบูรณาการกำลังโดยมีพี่น้องทหารมาร่วม พี่น้องอาสาสมัครได้ การพูดดีพูดจาเพราะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้รับความร่วมมือช่วยกันรักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง
ชาติไทยเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าคนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสด
ตราบใดและขอการให้เข็ดหลา เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ ที่แก่งกล้านั้น ความคืนกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้น ตำรวจไทย